สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถไถสายด่วนครับ มื้อนี้ก็สิพามาหาเหล็กที่ว่ารถไถเหยียบมื้อวานนะครับผม เหยียบขี่มาแต่ทางพูนครับ ขี่มาบัดนี้มันก็มาเหยียบ เหยียบคล้ายๆเสียงเหล็กครับผม ก็เลยแนมหาในข้างทางเบิ่ง สรุปแล้วย่างเบิ่งข้างทางก็บ่มีครับ นี่ครับรอย รอยยาวเลยครับ ก็มาก็มาพ้อก้อนหินก้อนนี้นะครับ มันอยู่สุดรอยนี่ มันอยู่สุดรอยนี่ ก็มาแต่จากพู้น มาพี้ มาพ้อก้อนหินก้อนนี้ก้อนเดียวแต่ว่าบ่เห็นเหล็กครับ ข้างทางก็บ่เห็น แผลในยางนี่เวอะใหญ่เลยครับผม ถามว่าเหยียบเหล็กกลางถนนบ่ก็บ่เห็นเหล็กกลางถนนครับ มันมาเหยียบอยู่ประมาณช่วงนี้ ผมขี่มามันก็เหยียบ มันก็ไปรั่วอยู่นั่น ผมก็เบรกจนล้อลากเลย มันก็เป็นรอยหิน หินลากไปเลยครับ คันว่าสิเป็นหินก็บ่แม่นครับ เพราะว่าเป็นเสียงเหล็กคือเสียงกุญแจหรือเสียงอิหยังนี่ล่ะครับ มันหล่น เลยว่าตื่นเช้ามาก็มาหาก็บ่เห็นครับ ครับ เดี๋ยวไปปะยางแล้วก็สิรู้ดอกครับว่าอิหยังมันคาอยู่ข้างในบ่ ผู้ใดวางยาก็บ่จัก ครับผม ส่ำนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับผม